และบริษัทที่ร่วม
เราต้องสวัสดีค่ะไหม
ในงานเกษตรแฟร์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
สวัสดีค่ะ งานเกษตรแฟร์ค่ะ
ปีไหนเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งไม่รู้ครั้ง <laughs> รู้แต่ปี
มาหาของกินวันนี้เราจะมาเดินหาของกินใน งานเกษตรแฟร์กันนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีร้านไหนบ้างเขาบอกว่ามีร้านดังใน TikTok จะไปกินอะไรกัน
ไปหาข้าวกินก่อน
หาข้าวกินก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เดี๋ยวไม่มีแรงเดินเที่ยว
ถ้าจะมาเดินต้องมาเดินช่วงกลางวันเนาะ เย็นๆคนอาจจะเยอะนะคะ
แน่นอน
งานมันก็จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่10 กุมภา
เนี่ย มาดูงานมาดูได้เนี่ย ปลูกยังไงให้ได้ใหญ่แบบนี้
จับได้มือจับเลย
ผลผลิตใหญ่มากเลยนะ โซนเค
ตอนนี้เราอยู่ที่โซน
เค
อะไรวะอ่านว่าอะไรอ่ะ ฟินสุดหยุดไม่ได้ Road of Happen ตอนนี้ก็คือในส่วนของมันก็หลายๆที่นะคะแบบว่าตอนนี้ ส่วนของ food truck ที่มาออกร้านนะคะก็จะมาจอดอยู่ตรงโซนนี้เลยโซน K นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมาเยี่ยมร้านไหนค่ะไป ก็มีหลายร้านอยู่นะ ไอติมหนึ่ง อะไรเนี่ยเคบับ
เสร็จแล้วเนาะ
อ้าวรถเราอยู่ไหนวะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเพราะว่า เป็นรถฟู้ดทรัค
ชาบู
ชาบู ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนี่ชาบูค่ะ
ใกล้ยัง
อยู่ไหนวะ ไอติม ต้องมาให้ถึงนะคะใครมางานเกษตรแฟร์ มาอุดหนุน ลูกค้าปุ๋ยด้วย โคกวุ้นโคกวุ้น ตั้งแต่เราเดินมาเราหมดน้ำไปกี่บาทแล้ว
หมดค่าน้ำไปน่าจะเป็นร้อยละ
200 300
200 200
เพิ่งมาวันแรกเหรอปุ๋ย
ใช่
อ๋อเหรอเป็นไงเดินเดินไปกี่โซนละ
A B แล้วก็ K
เอาผัก เอาผักขมค่ะ
น้ำเดี๋ยวก่อนน้ำจุกมากเลยตั้งแต่เดินมา
รายการก่อนเนาะ
อีกรายการนึงอะไรลูก ขนมปังอร่อยทุกอย่าง เออ
อันนี้ฝอยทองใช่ปะ ฝอยทองครีมสด
ฝอยทองครีมสด เอาเหรออ่ะ หนึ่ง
วันนั้นนั่งได้สำหรับลูกค้าเหรอคะพี่
ใช่สำหรับลูกค้า
นั่งได้เลย นั่งก่อน
3 ชิ้น170 บาทจ้ะ
นั่งก่อน
น้ำนมข้าวโพดจากไร่สุวรรณค่ะ น้ำอ้อยก็มีนะคะ ทั้งแบบแก้วและแบบขวดค่ะ อร่อยทุกอย่าง บาทค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ6ขวด180
ขอบคุณค่ะ
ชีสต้องทานตอนร้อนนะคะชีสจะได้ยืดยืด
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
ไร่สุวรรณนะคะ ขวดละ30 บาทค่ะ6ขวด180 บาทค่ะ หรือจะเป็น
หอมมากเลยค่ะ
อ้อยนะคะ มีทั้งแบบแก้ว
เริ่ม
ค่ะ
ลงมือค่ะ ปฏิบัติการค่ะ
น้ำนมข้าวโพดจากไร่สุวรรณไหมคะ ขวดละ30
อุ้ยอันนี้อ่ะไอเนี่ยไอ
ฝอยทองครีม
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นน้ำนมข้าวโพดนะคะ3ขวด90 บาทค่ะ6ขวด180 บาท
ไปก่อน
ยืดๆเลยค่ะ
มาทานกันทานกัน
อร่อยมาก ถ้าใครแวะมาเดินงานเกษตรอย่าลืมนะคะ มานีมีนมค่ะ อยู่ตรงโซนเค
โซนเคค่ะ
เดินมาเรื่อยๆ
หรือถ้าใครมาไม่ทันแวะไป ชิมกันที่ร้านก็ได้นะคะมานีมีนมค่ะตามลิงก์ด้านล่างว่าพิกัดอยู่ที่ไหนบ้างนะคะโอเควันนี้ก็ลาบ๊ายบายเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทานกันก่อน เดี๋ <laughs> ยวจะไม่ทัน
เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อนแล้วเดินกันใหม่
เดินไกลมาก
บ๊ายบายที่งานเกษตรก็มี อะไรให้กินเยอะอยากหลากหลายมาก ไม่ซ้ำด้วยนะ
ไม่ซ้ำ
นี่ก็ขนมจีบค่ะ ตะโกยากิ เพื่อเป็นแบบแนวทางใครกำลังคิดว่าจะขายอะไรแล้วทำรถฟู้ดทรัคแบบไหน แบบนี้ขายอย่างนี้ได้ไหมเห็นปะของทอดก็ขึ้นได้ค่ะ เอาปอเปี๊ยะสด ตายแล้ว <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ข้าวแท่งข้าวแท่งเป็นอะไรวะข้าวแท่ง แล้วก็ลอดช่องค่ะ